ครับกราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง มือนี้ผ้าพี่น้องแฟนครับ แฟนช่อง พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ ตามตัวเลขพี่น้อยครับ พี่น้องเสี้ยนหน่อย คนป่วยป่วยมะเร็งเบิดบานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าให้ตัวเลขและแนวทาง แม่น บ่ท่านได้รู้จังหวัดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตั้งแต่ทั้งช่องเสนอเป็นแนวทางออกมาสามงวดสี่งวดแล้วครับ มื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งอีหลีครับ รูปแบบและแนวทางโค้งสุดท้ายสิออกมารูปแบบไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอไปฟังไอ้หน่อยพร้อมๆกันเนาะก็จะชมคลิปนั้นขอฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แด่พารวยน้ำเรือพี่น้องเด้อไปก็ลาสียายหาครับไปพบกับไอ้หน่อยครับ
พี่ไปหน่อยค่ะ
ครับพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเนาะค่ะเนาะ บ่ได้พอกันหลายมื้ออยู่เด้
ครับผม
ค่ะฝันไปเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ให้ตามอยู่
กะ ฝันอยู่ครับฝันแล้วครับฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ครับ
งวดที่แล้วนี่ เอฟ ซี ก็ถือนำ
ครับผม
ถูก
ผู้ใดก่อนผู้เพิ่นซื้อใจง่ายน่ะแม่พี่น้อย
ป้าครับป้าเพิ่นอยู่เมืองนอก
โอ้อยู่เมืองนอก
เอฟซี
ครับ
อยู่เมืองนอก
ถูกจนได้ซื้อที่อย่างเงี้ย
ครับเพิ่นถือนำสองแสนกว่าบาทสองแสนกว่าๆเพิ่นเลยไปซื้อที่
อืม
ซื้อที่ไปบ้านนากลางครับ
ครับ
ครับ
มันมากลางที่ไสค่ะ
ผมก็บ่ฮู้ว่าอยู่ไสอยู่
อ๋อ
หนองบัวลำภูหรือเปล่า
โอ้ครับผม
บ่รู้ ก็บ่รู้กัน
อ๋ออยู่หนองบัวลำภู
ครับ
ก็คือถูก
ครับ
ถูกกับพี่หน่อยเลขเลขไข่นี่ใช่ไหมครับ
แม่นครับเลขไข่มันถือ
อืม
ห้าศูนย์นี่แหละครับห้าศูนย์
เลขไข่
ห้าห้าศูนย์มันถือเพิ่นก็ไปตัดซื้อครับ
ครับ เราก็ต่องวดไปแล้วเนาะสำหรับเลขไข่นะครับเนาะ
ครับต้องเอาไปแล้วครับ
เมื่อนั้นได้ตัวใดก่อนค่ะ
ศูนย์เจ็ดแปดหรือว่าไงครับเนาะพี่หน่อยเนาะ
แม่นบ่ศูนย์เจ็ด
ครับ
แล้วก็สามศูนย์ด้วยนะเปิดซับไม่ได้ลงวันนั้น
แปด แม่นบ่
ครับ
สามศูนย์มาใหม่นะครับ
เดี๋ยวเบิกจับเบิ่งก่อน
ครับ
อืม แล้วความฝันนะครับวันนี้จะมาถามความฝันของพี่หน่อยนะครับผม
ครับ ครับ
ว่าพี่หน่อยฝันแบบไหน
ฝันไอ้พอดีเนาะ สวดมนต์ไหว้พระยังทำวัดแล้วล่ะ ก่อนไปกับฝัน เอ่อฝันใน ว่าหมาน้อยว่าซั่น
ครับ
หมาน้อยเลียนมาจากข้างบ้านนี่แหละ หมาน้อยบัดนี้ไปไม่พ้อหมาเอ้าหมาน้อยคืองามแท้ว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยไปอุ้มเอาลักเอาหมาเขามาในบ้าน ไม่ลูกสาวว่าซั่นโอ้เสียงไว้เด้อเจ้าของเขาสิเห็นว่าซั่นนี่ฝันนั่น
อืม อืม
เอาหมาน้อยงามงามเอามาเสียงไว้บัดนี้ มาเสียงไว้แต่ของบ้านเขาบ่เห็นบัดนี้เขามานั่งอยู่เตียงว่าซั่นเขามีหญิงสองคนเขานั่งคุยกันอยู่เบิ่งเบิ่งเพิ่นลักหมาเฮาไปพุ่นว่าซั่นในฝัน
เออ อืม
เออ ฝันเอาหมาเขาเขามาไว้ในบ้าน ดีนอนไปก็ สะดุ้งตื่น ก็เลยฝันเอ้าคือฝันจังซี่ว่าซั่น ก็เลยไปตื่นแต่เช้าก็เลยไปเบิ่งบ้านเลขที่บ้านเขาเจ้า
ครับ
บ้านเลขที่บ้านเขาเจ้านั่น อ่าหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้าเป็นรักไปรักมาจากบ้านเขา
ครับ แม่นฝันว่าลังมาหน่อยมาบ่แม่นลังมาจากบ้านเขามันเลียนเลียนข้ามถนนมา
ครับ
เออบ้านตรงข้ามกันนี่มันเลียนข้ามถนนมาเลยอุ้มออกมามาเขาในเฮียนไว้ซั่นมาเสี่ยงไว้
อืม อืม
เรียนบ้านนะ หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
เอาหมาตัวนั้นมาซ่อนไว้บ้านพี่หน่อย
แม่นครับ
เอาอย่าลืมทะเบียนบ้านพี่หน่อยนะครับผม
เอาก็เลยว่าบอกกับป้าอยู่ป้าเพิ่นนั่นผู้เพิ่นถือนำว่างั้น สองแสนกว่าบาทเพิ่นว่า เอ้ามันบ่แม่นทะเบียนบ้านนำพร้อมบ่หำว่าซั่น
อืม
เออ
ก็เลยว่าอั่นก็บ่ฮู้แหล้วป้าแล้วแต่ป้าสิตีเอา
เออ
เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยว่าเอ้าทะเบียนบ้านตัวตัวใดเลยว่าบ้านเลขที่บ้านผมมัน
อืม
ห้าสาม สามห้า ห้าสามนี่แหละครับ
โอ
ครั้บ
ห้าสาม
ครับ
คือ เอฟ ซี คนที่ได้ไปซื้อที่ใช่ไหมครับคนนี้
แม่น เพิ่นก็โทรมาทุกมื้อ
เพิ่นเพิ่นตีเป็นตัวไหนครับผม
เลขบ่ครับ
ครับ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ตีแค่ว่า เอาแค่เลขที่บ้านคันแม่นเพิ่นตีเพิ่นว่าเพิ่นหาหนึ่ง เพิ่นว่าหมาน้อยน่าสิเป็นหนึ่ง
ห้าหนึ่ง ครับ
โตน่าสิเป็นห้าว่าซั่นเพิ่นว่า
ห้าหนึ่ง
พอดีครับพอดีมันก็เลยตรงกันที่ว่าเลขที่บ้านก็เลยย่างไปเอาป้าคือตีแม่นก็เลยย่างไป
อ่าอ่า
ไปเบิ่งให้เพิ่นยามคืนน่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็แต่ว่าของเพิ่นนั่นบ้านเลขที่บ้านของเขาน่ะมันเป็น หนึ่งเก้าห้า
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 ครับ
เอ้าก็
ตัวเดียวกันเนาะ
โต้เดียวกันตั้งเรียนเอา
แม่นก็ตัวเดียวกัน ครับ
ส่วนทะเบียนบ้านพี่หน่อยคือห้าสาม
แม่นห้าสาม
คือลักหมาเนี่ยมาไว้ที่บ้านเรา
แม่น
ว่าแต่สิว่าทะเบียนบ้านเฮาบ่เนาะบาด
ฝัน
อ่า
หลักไปอยู่น้ำเฮาเลยเด้
ครับ
ห้าสามเนาะทะเบียนบ้านเฮาเนาะ
แม่น
อืม
แต่ว่าแต่ออกคลิปมาบ่ทันหลุดเด้
แต่ว่าฝันต่อขึ้นเลยเนี่ยมันเป็นฝันขึ้นเดียว
เออ ฝันสองคืนซ้อน
อืมบัดนี้ไอ้ขึ้นที่สองนี่ฝันอีกอีกอย่างหนึ่ง
อ้าวฝันแบบไหนครับ
อืม
ฝันเห็นงูใหญ่ เห็นงูใหญ่ในสาบักไงเลย
อืม อืม
คือยังไปเห็นเงี้ยนไว้เนี่ยแหละบัดนี้สาบักไง งูตัวนั้นคือยังบ่พอใจเนี่ยแหละขึ้นมาเกี่ยวสั่นเกี่ยวลงสีลงกลางน้ำ
อืม
อ่า เกี่ยวลงกลางน้ำบัดนี้ ก็เลยว่าไปเฮ็ดหยังให้เจ้าเจ้าสั่งมาเกี่ยวไฟว่าซั่นในฝัน บอกบ่ได้เฮ็ดหยังให้เจ้าซั่นในฝันน่ะ
ดึง
อืม
คือ
ลงกลางน้ำเลย
แม่นเจ้าคือบ่ไปทางไปทางมันว่าซั่นก็เลยคือยังสวดมนต์นี่แหละเพิ่นเราคายออก
อืม
คายออกแล้วบ่มันบ่แม่นงูใหญ่บัดนี้
อืม
อืม
เป็นพญานาคตัวสี หัวหัวนี่เป็นสีทองตัวสีขาว
อืม
อืม
เพิ่นเราขึ้นมามาว่าให้ เฮ็ดจังซี่เฮ็ดบ่ถูกผิดว่าซั่น
ครับ
ผิดแนวใดผมมาสร้างบ้านนี่คือผิดว่าซั่นในฝัน
อืม
อืม
ว่าผิดจังได๋ตัวมาสร้างบ้านทับหม้องเฮาอยู่ว่าซั่นในฝัน
สร้าง
อ
อืม
บ้านอ
อืมื
มแต่พ่อป่วยกันเบิดเฮียนเนาะ
ืม
ก็เลยว่าเอา ผมบ่ผิดเด้ล่ะผมมาสร้างผมบ่ฮู้แหมก็เลยฝันเลยฝันเถียงเขาเจ้า
อืม
อืม
ก็ หูเมื่อคิงไปนี่ล่ะคือยังแม่นนั่นคือคือว่าความจริงนี่แหม
อืม
คือมีงูนี่ ไต่อันข้างแขนเลยสะดุ้งบาดนี้รวยที่แขนนี่ตกใจตื่นเอ้า
อืม
งูเขาเฮียนอีหลีบ่ซั่นแย่งไฟหาบัดนี้
อืม
เกี่ยวโตพี่หน่อยบ่
บ่มี เกี่ยวครับเกี่ยวจนเจ้าลงน้ำพุ่นน่ะ
โอ
บัดนี้ว่าในฝันนั่นก็ยังสวดมนต์นี่ล่ะ
้
สวดมนต์สู้กัน
อืม อืม
อืม
เพิ่นก็เลยคายออก กลายเป็นร่างเป็นคนที่แรกก็เป็นกลายร่างเป็นพญานาค กลายร่างเป็นพญานาคมันก็เลยเอ้าให้มาเว้ากันดีๆเบิ่งกันนะเป็นหยังคือสิมาเฮ็ดกันจั่งซี้ก็เลยกลายร่างเป็นคนเพิ่นก็เลยว่ามึงมาสร้างเรือนน่ะทับหม้องกูอยู่ซั่นมึงรู้บ่ซั่นนี่ว่า สาหน่วยนี่กูอยู่มาจักปีแล้วซั่นเอาสาใส่ข่อยบ่ได้มาทับเฮียนจันข่อยเห็นเฮียนอยู่ข้างสาเด้อบ่ได้มาทับของเจ้าอยู่เด้ว่าซั่น
อืม เออ
ก็คือเก่าล่ะสูงมาสร้างบ้านทับของกูอยู่ซั่นนี่
เออ
สูงกว่ากูอยู่อีกว่าซั่นนี่ฝันเอาฝันแนวนี้
อืม
โอ
เนาะมาให้
มันนี่มันนี่
ทะเบียน
้
ก็ย้อน
บ้านอีกห้าสาม
ทะเบียนบ้านนะครับเนาะ
ก็ย้อนก็ย้อนเป็นป่วยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็ย้อนเป็นป่วย
อายุเจ้าเท่าใดพี่น้อย
เก้าไอ้สามสิบเก้า
สามสิบเก้าย่างสี่สิบ
แม่น
อายุเด้อเพราะว่าพญานาคมาเกี่ยวเพิ่น
สามสิบเก้าย่างสี่สิบ
พญานาคมาเกี่ยวกันในพี่น้องลองเบิ่งว่าฟังอายุเพิ่นนำ
อืม
ครับ
สี่ศูนย์ด้วยย่างสี่ศูนย์
สงกรานต์
พญานาคเกี่ยวสิบ่เจ็ดหา
ก็ ยังวะผมว่า
ตีว่าจังไดพี่น้อง
อืมพี่หน่อยตีแบบไหนครับ
ผมก็ตีผมก็ตีบ่เป็นงูงูงูผมก็ว่ามันสิบ่เก่า
เก้า
มันเป็นหน่อย เอฟ ซี ตีใส่กันนำ
เก้าห้าแล้วพี่น้อยเป็นหาเนาะ
ครับ แม่นแต่ว่าผู้ชายก็หาผมก็ว่าเก้าห้านี่แหละ
มันมาเกี่ยว กระตุ้งกันอีกวันเลข
มันก็ตรงกัน
เก้า
ที่
คือเก่า
ห้า
เนี่ย
อืม
ก็เว้ากับซุป้าฟังป้าเพิ่นก็ว่าตรงกันนี่แหละเพิ่นว่าเลขบ่หนีกันดอกซั่น
ตัดเลนเอา
อืม
อืมนี่
เพิ่นว่าถูกแล้วงวดนี้ซั่นป้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นมันมันมั่นใจเลยเด้เพิ่นไปซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้สามใบแล้ว
อืม ห้า
อืม
โอ้
เบิ่งเลยค่ะบ้านนี้
ครับ
ครับ
คือตั้งแต่ สายบุญเพิ่นทำบุญมากับพี่หน่อยเนาะเพิ่นป่วยเป็นมะเร็ง
ครับ
ก็ถือกันดูนะคะ
ครับผม
ผู้ที่ติดตามพี่หน่อยถือดูสู้งวด
เอายังไงวะแต่จะแต่จะออกช่องมานี่บ่ทันไปรู้จังหวัด
อ่ายังไม่หลุดนะครับ
ย่างย่าง
ครับ
งวดนี้งวดที่สี่นะพี่หน่อยเนาะ
แม่น
ครับผม
แต่จะออกช่องมานี่บ่ทันรู้จังหวัดพี่น้อง
ย่าง
ครับ
เป็นจังไดอาการไข้แน่บ่ล่ะ
ครับ คือเก่าล่ะครับมันคนป่วยเนาะสามมื้อดีสี่มื้อไข้
หมอว่ามีโอกาสเศร้าบ่ค่ะ
ก็เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ มีโอกาสเซา
โอ้เศร้าไวๆเด้
ครับ
อ
ครับ
ก็ดีใจอยู่นำทางพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเพิ่นก็โทรมาบอกเนาะบอกยา
อืม
บอกยาอันนั้นอันนี้นี่ล่ะ
ครับผม
เออก็ก็ฟังเพิ่นไป
อืม ค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็มี เอฟ ซี ทางเมืองนอกเพิ่นโทรมาว่าอั่นแม่นเบอร์ ทางซับในที่บ่ซั่นผมก็เลยว่าบ่แม่น แม่นล่ะป้ามันโทรมาอั่นบอกยา
อืม
มันโทรมาบอกยา
นั่นหรอกค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่ารู้จักอันต้น แหนงซำสาบ่ซั่น
อืม
เลยว่าถามว่าเอาแหนงซำสาไปหยังล่ะป้า
เอายก
ไปต้มกินแก้โรคมะเร็งแล้วว่าเราเป็น เป็นที่แรกนั่นว่าพี่น้องเพิ่นฝันฝันว่าผีมาบอก
อืม
บอกยาซั่นเพิ่นต้มกินแล้วเพิ่นเซาเลยสิบปีแล้วเพิ่นไปเก็บหมากไม้อยู่เมืองนอก
อืม อื
ครับผม
เพิ่นเลยโทรมาบอก
ม ก็เป็น
อ่าเอาโซ่เลขอีกจักรอบเลยค่ะ
แบบ ส่วนดีเนาะ
ตัวเลขหน่อยครับผม
เอฟ ซี แคปหน้าจอ
ครับ
หน้าจอไว้นะครับเนาะ
อ่าเอาเบิ่งอีกรอบหนึงแคปหน้าจอไว้
หันหันมาจากพี่น้ำเนี่ยเออหันมาจากพี่น้ำ
ทางเลย
คือจ้าง
ตัวเลขก็มีศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งเก้าห้า
ครับ
ศูนย์สามห้าสามสามเก้าสี่ศูนย์ครับพี่น้องโปโล
ครับ
สามเก้าสี่ศูนย์นี่คืออายุนะครับ
งานสามเก้าสี่
ห้าสามก็คือทะเบียนบ้านนะฮะ
เรียบ
พญานาคเกี่ยวเพิ่นสิ
เรียบ
พญานาคเกี้ยวก็ให้ เอฟ ซี ไปลอง
ตี
เดียว
ตี
เบิ่ง
คอมอ่าแล้วแล้วคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเนาะ
เอาครับตีเอาตีเอา ครับ
เจ็ดหนึ่งก็ได้ได้อล่ะ
ผู้ผู้ใดครับมี
เนาะ
อ่า
ดวงตีเอาลองเบิ่งครับ
มาไม่ดวง
ครับเพื่อมีดวงมีโชคนำกันเนาะ
ครับ พญานาคองค์เดียวเหรอครับ
ครับองค์เดียว
เจ็ดหนึ่งก็ได้ได้อล่ะเนาะ
หนึ่งเก้าห้าศูนย์เจ็ดแปดพี่น้องเลขเป็นหลักๆเนาะ
ครับ
ช่วยแปลดูนะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับถ้าเราแปลมันก็จะหลายตัวใช่ไหมพี่
ครับ
แม่น
ไอ เอฟซี เพิ่นไปเอาตีเอาครับ
ครับผม ครับ ต้องขอขอบคุณพี่หน่อยนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดี
ผมครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
สำหรับแนวทางครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นตัวเลขและแนวทางของไอ้หน่อยครับ คนป่วยป่วยบ้านบานพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปแบบและแนวทางมีศูนย์เจ็ดแปดครับแล้วก็หนึ่งเก้าห้า ส่วนเลขสองตัว เป็นเลข อายุเพิ่นกับเลขที่บ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลขฝันอีหลีกับหนึ่งเก้าห้า ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ โชคโชคมันหมานครับพี่น้องลำลำเรื่อยๆคือเก่าแหละครับ เห็นมีแต่ความสุขความเจริญครับที่เขามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบฝากไว้นั้นไม่ได้พี่น้องฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานนั้นเลยได้พี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องกดกระดิ่งติ้งติ้งไว้น้ำแน่เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องแหล่พารวยครับ โชคๆมันหมานลำลำเรื่อยๆกับสุขุสุขคนครับคลิปนี้ล่าลงไว้ซ้ำนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีมากครับ